เป็นเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นคนก็แชร์คลิปกันเยอะค่ะเป็นภาพที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะพูดถึงพฤติกรรมของครูสาวรายหนึ่งเธอดุนักเรียนค่ะแต่หลังจากที่เธอดุนั้นเธอใช้เท้าเตะเข้าไปที่ตัวนักเรียนก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะให้คุณผู้ชมไปชมคลิปกันก่อนค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้คุณผู้ชมฟังจากเสียงนะคะคือเสียงค่อนข้างที่จะดังทีเดียวนะคะตอนที่ครู
ดุอยู่อะ
ดุก่อนแล้วค่อยเตะเข้าไปแบบนี้ค่ะคือหลายคนก็เห็นคลิปนี้ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะถึงการกระทำของครูสาวคนนี้หลังใช้เท้าเตะนักเรียนต่อหน้าเพื่อนนักเรียนจำนวนมากขณะที่ผู้ปกครองก็บอกว่าเห็นคลิปแบบนี้รับไม่ได้ค่ะ
ในการที่จะใส่ไม้ใส่หยังตีเล็กน้อยเอาตีขาตีก้นจังซี่
อืม
พวกหนูนี่เป็นป้าเป็นย่ายนี่กะสิบ่ว่าจังไหน
ครับ
แต่การที่มาใส่ตีนน่ะเตะเกิบกับว่าแม่นอันนี้
พ่อใหญ่มาแล้ว
อืม
มันกับบ่แม่น
โอ้ยเหียงเมามากกูเหียงสั่งเด้อค่ะ
ครับครับ
บัดที่นี่หนึ่งผู้เพิ่นถ่ายคลิปผู้เป็นหลานที่จะเรียนอยู่นั่นน่ะ
อืม
มันจะมีผลบ่ค่ะ
อืม
ถ้าทางผอ.เพิ่นสิบ่มีระเบียบ
ไปทั้งพูนรถไปจอด
ในการลงโทษคุณครูว่าจะเอาแบบใด
อืม
ถามมาพวกหนูน่ะจะยอมบอกกับบ่อยากยอมนะคะ แมนอยู่ว่าหูอยู่ว่าลูกหลานว่าเจ้าของดื้อมันเป็นแบบใด
ครับ
ผู้ปกครองทุกคนหูเบิดว่าลูกหลานดื้อ แต่การที่จะมาใส่ตีนใส่หยังเตะเล็กหน่อยแบบ
คือผู้ปกครองก็ยอมรับบอกว่ารู้นะว่าลูกหลานนี่ก็ดื้อก็ไม่เบาเหมือนกันแต่การลงโทษแบบนี้มันก็ไม่เหมาะสมไหม
คือตีขาตีก้นนี่จะไม่ว่าเลย
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นพฤติกรรมแบบนี้
ถ้าตีเนี่ยตีด้วยมือด้วยก็น่าจะดีกว่าเพราะจะใช้ไม้ตีและตีด้วยอารมณ์เนี่ยมันอาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะ
ครับ
ค่ะทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะทางฝั่งผู้ปกครองเขาก็มีความกังวล
ครับ
บอกว่ากลัวว่าลูกหลานเนี่ยจะไม่ได้รับความปลอดภัยกลัวว่าจะมีเรื่องปัญหาเรื่องการเรียนรวมถึงคนที่นำคลิปมาเผยแพร่ก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเช่นกันจึงขอให้ทางโรงเรียนดำเนินการเรื่องตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามระเบียบวินัยโดยด่วนขณะที่ครูสาวในคลิปค่ะ ครูสาวคนนี้ก็เดินทางไปบ้านนักเรียนอีกคนหนึ่งที่โดนเตะพร้อมกับก้มกราบคุณยายของเด็กพร้อมกับยอมรับนะคะว่าที่ทำไปเนี่ยทำไปเพราะความโมโหเพราะความชั่ววูบเนื่องจากตอนเกิดเหตุเป็นคาบเรียนของเธอแต่เด็กไม่ยอมขึ้นมาเรียนเธอก็ต้องลงไปตามเด็กๆขึ้นมาเรียนนะคะซึ่งเด็กทั้ง3คนก็วิ่งหนีไปกันคนละทางก่อนที่จะขึ้นมาบนห้องเธอจึงถามด้วยเสียงเชิงดุเด็กคนนึงไม่ตอบส่วนเด็กอีกคนนึงบอกว่าขี้เกียจครับพอฟังประโยคนี้เห็นพฤติกรรมของเด็กแบบนี้ครูสาวบอกว่าโอ้โหมันยิ่งโมโหเพราะเหมือนเป็นการยั่วโทสะจึงได้กระทำพฤติกรรมดังกล่าวออกไปแล้วเธอก็บอกนะคะขอยอมรับผิดทุกอย่างแต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำรุนแรงและมีเจตนาทำร้ายตามที่เป็นข่าว
ครับ ครับ
ที่เสียงดังคือวันเมื่อวานเนี่ยหนูใส่ชุด ผู้กำกับลูกเสือ
อืม
แล้วทีนี้รองเท้ามันเป็นส้นเป็นพื้นขนาดเดินธรรมดามันก็เสียงดังแล้วพอเราเตะปุ๊บเท้าไปกระทบพื้น มันก็จะเสียงดังเหมือนเราเตะ
อืม
ทีนี้จังหวะที่เตะมันไม่ได้ไปโดนตรงสันกระดูกสันหน้าแข้งของเด็กโดยตรง
ครับทำ
สำนึกผิดค่ะจะไม่ทำอีกก็ขอโอกาสจากสังคมให้หนูได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าต่อจากนี้ไปมันจะไม่มีผลในเรื่องของ ทั้งเรื่องในเรื่องของจิตใจเกรดของเด็กทั้งคนที่เป็นต้นตอถ่ายคลิปแล้วก็ตัวน้องเจ้ากรณีเองค่ะ
ครับ
ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ถ้าครูบอกอย่างนี้นะครับก็คุณพ่อคุณแม่เมื่อสักครู่นี้คุณป้าของเด็กนักเรียนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นแหละว่ามันจะไม่มีผลกระทบหลังจากนี้กับเด็ก
ค่ะ
กังวล
ๆไม่ว่าจะเป็นคนที่โดนกระทำและโดดเรียนเนี่ย
แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย
แล้วครูต้องไปตามมาแล้วคนถ่ายคลิปเนี่ย
ใช่
นะ
นี่แหละครูก็ออกมารับปากแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นบทเรียนของครูแล้วกันทีนี้ไปที่ฝั่งของคุณยายของเด็กกันบ้างยายของเด็กว่ายังไงคุณยายบอกว่าเรื่องนี้หรอไม่ติดใจเอาความหรอกเชื่อว่าครูทำไปเพราะว่ามีเหตุผลไม่ได้มีเจตนาไม่ดีส่วนนักเรียนที่อยู่ในคลิปนะคะน้องก็บอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยนั่งเล่นกันอยู่ด้านล่างไม่ยอมขึ้นห้องเพราะว่าตั้งใจจะโดดเรียนเลย
ครับ
พอครูมาตามก็วิ่งหนีขึ้นไปบนห้อง
อืม
พร้อมกับบอกด้วยนะคะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้มีการพูดคุยกับคุณครูซึ่งครูบอกให้พวกเขาปรับตัวใหม่ให้กลับมาตั้งใจเรียนซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธครูแต่อย่างใดนะคะเพราะมองว่าสมควรที่จะโดนทำโทษแบบนี้แล้ว
อืม
ขณะที่ล่าสุดคุณผู้ชมถึงแม้ว่าสองฝ่ายเนี่ยทั้งครูนักเรียนครอบครัวก็จะคุยกันชัดเจนนะเคลียร์กันแล้วแต่โรงเรียนค่ะโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการสอบพฤติกรรมของครูสาวรายนี้ต่อไป
ครับอันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนนะแต่ว่าอย่างน้อยๆในเบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทุกฝ่ายก็เคลียร์กันลงตัวจบด้วยดี
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาเป็นบทเรียนน้องๆเองก็อย่าโดดเรียน
ตั้งใจเรียนหน่อย
นะตั้งใจเรียนคุณครูเองก็ต้องระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
ครับ
เรื่องของการจะลงโทษนักเรียนเนี่ยนะจะใช้วิธีการแบบนี้มันไม่ได้มันไม่เหมาะสมนะ
ค่ะ
นะ